นี่บัดนี้พ่อใหญ่
น้อยเอ้ยเป็นหยังอีก
แนวใด เอากะสิโพสต์นำโพสต์นี่ สีไฟอุบาทว์โพด
ผู้ใด
เอาบอสโจแหม
เออ ตั้งเป็นนิสัยของเรา
หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหม โพสต์ทุก 5 นาที 5 นาที โพสต์
เป็นหยังจังโพสต์อีหยังเลย โพสต์เรื่องหยังก็
เอาโพสต์เรื่องมื้ออื่น เจ้าอย่าทำเป็นลืม
ฮะ
มื้ออื่นวันที่เท่าไหร่แล้ว มื้ออื่น
วันที่ 2
วันที่ 2 เออ เป็นมื้ออีหยัง
มื้อวันเสาร์
บ่แม่นมื้อวันเสาร์ธรรมดาพ่อใหญ่
เออ
มื้ออื่นนี่เพิ่นสิปล่อยเพลงใหม่แล้ว
บอสโจนั่น
แม่น
โอ้ย อย่าพาเพลงใหม่ต่อ
ฮักน้องได้สองเมา
โอ้ เพลงเก่าเอามาร้องใหม่
เพลงเก่าเอามาร้องใหม่ เพลงของพี่แดงจิตรกร
เออ นี่ล่ะก็ว่าสิเว้าเรื่องนี้ล่ะ
เอ้า ว่าสิเว้าเรื่องเดียวกันบ่
เออ
โอ้
กูเหลือโตนซาด
เหลือโตนซาดแนวใด
อยากเปิดเหตุผลของกู
เหตุผล
กูอยากถามบอสโจว่าเป็นหยังจังโพสต์ดูแท้
สิบ่โพสต์จังใด
เออ แล้วให้ถามแน่ ให้ถาม
จังใด
ฟังเหตุผลพ่อใหญ่ผานแน่ อันฮู้อยู่ดอก เออ ว่าอันมักร้องเพลง แต่ว่าเปียงจังสิเอาเพลงเพิ่นมาร้องให้มันเสียแท้
เอามาร้องให้มันเสียจังใด
ฮะ
ถ้าบอสโจบ่เอามาร้องแม่นบ่
เออ
อีกหน่อยเพลงคุณภาพจังซี้แหม เพลงที่เป็นตำนานก็สิหายไปเด้พ่อใหญ่
เออ
แม่นบ่ถ้าบ่มีคนเอามาเฮ็ดใหม่
เออ
คนเกิดรุ่นใหม่ใหญ่รุ่นสิฮู้จักบ่เพลงครูบาอาจารย์ก็สิลืมไป
ก็สิลืมไป โอ้ อันนี้เข้าใจแล้วบัดนี้
เออ
เออ อันเหตุผลที่สองให้ถามแน่
จังใด
ย่านแท้บ่ ย่านแท้บ่
จังใด
ย่านเพลงบ่ดัง บ่มีคนเข้าไปฟังติ ให้ฮอดอุ๋งอิ๋งประกาศให้
เอ้า พ่อใหญ่ แสดงว่าเจ้าบ่ได้อ่านโพสต์บอสโจเด้นี่
เป็นหยัง
นี่เพิ่นโพสต์อยู่นี่ สงสัยเจ้าคิดอยู่ในใจมันดังไปฮอดหูเพิ่นพุ้นเด้พ่อใหญ่
บ่ ก็คือสิอันนั้น บัดเพลงผู้อื่นปล่อยเขาก็คือซื่อๆอยู่ซั่นดอก
เอ้า
บัดอันเจ้าของก็สิว่าเข้าใจอยู่ดอกว่าเป็นหัวหน้านั่นน่ะ แต่ว่าบัดยามเจ้าของปล่อยเพลงน่ะคือยากผู้นั้นยากผู้นี้แท้
เอาก็แล้วแต่
ยากฮอดลูกสาว
ก็แล้วแต่
อันที่อันจังได๋สิบ่เคลียร์เพลงให้พ่อนะติ สิถิ่มพ่อติเลิก เออ อันฝากติดตามได้นะจ้า ลูกสิไปตั้งผมตั้งอันนี้ปานใดก็คุ้มให้เขาเว้าให้ กูละเงิด กูละเงิด เอ้า บอสโจกูยอม
ล่าสุดเพิ่นออกมาเว้าแล้ว
เออ เว้าให้ฟังกันน่ะน้อย
เชื่อว่าบ่มีคำถามนี้ คำถามนี้บ่เกิดขึ้นในหัวพ่อใหญ่คำผานผู้เดียว สิมีหลายๆคนอยู่ เกิดคำถามเดียวกัน
เอาก็สงสัยล่ะเนาะ
ก็สิสงสัยคือกันบ่
ก็สิโพดสิโพดโพดโพดกระดอกกระเดีย บ่ อันเพลงใดก็สิปล่อยมื้ออื่น
ให้ข้อยได้เว้าจักเทื่อบ่
บ่ เพลงใดมื้ออื่นนั่นน่ะ
ฮักน้องได้สองเมาก็ยังว่า
เมาตอนอกหักนั่นบ่
เออ
โอ้ย เพลงดีๆ
ข้อยเว้าได้ไปพ่อใหญ่
เอาเว้าซะ เออ บอกกูมากันนะ เหตุผลเป็นหยังจังโพสต์กระดอกกระเดีย
เหตุผลแม่นบ่ ล่าสุดเพิ่นได้ออกมาโพสต์แล้ว คนถามมาหลายเพิ่นว่า บอสโจ เจ้าเป็นหยังคือโปรโมทคักแท้พะนะ
แม่นๆ
เพลงฮักน้องได้สองเมา สิปล่อยมื้ออื่น เจ้าเป็นหยังคือโพสต์คักโพสต์แน่แท้พะนะ ฟังดีๆ พ่อใหญ่ผาน
เออ ว่ามา
ฟังดีๆ
เออ กูฟังอยู่นี่ล่ะ
เปิดหู เปิดใจ ปิดปาก ฟังบัดนี้ หนึ่ง กูย้านบ่มีคนเข้าไปเบิ่งพะนะ ชัดเจนบ่ สอง กูย้านหน้าลา สาม คนถ้าสมน้ำหน้ากูก็มี เออ เพิ่นว่า สี่ คนขิวกูก็หลาย เออ
เออ
ห้าบัดนี้ ห้าบัดนี้ ถ้าบ่ติดมาแฮง กูอยากอายน้องโซเฟีย
เออ
นักร้องวัย 12 ปี เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องโซเฟียปล่อยเพลงออกมาเด้
เออ เพลงโคเวอร์คือกัน
เพลงโคเวอร์ของคุณแม่สุสายใยเด้
เออ เออ
เพลงอันนั้นไหม
เออ
เพลงกำลังดังๆ ไหม เพลงหยังก่อน
เออ อัน
ดัง
อัน
ดัง อิหยังก่อน รถแห่บ้านใดก็เปิด ตั๋วแฟน
เออ ว่าจังใด ตั๋วแฟนว่าจังใด เออ
อ้าว แล้วบ่พอ จบบ่ พะนะ บอสโจว่า จบบ่ เคบ่ บัดนี้ ฉะนั้น มื้ออื่น อย่านั่งเต็ง โอ้ย อ่านว่าจังใดเนาะบัดนี้
ขะหลำ
ขะหลำบ่ ข่อยได้ยินแต่ลูกข่อยว่าขะหลำเนาะ อย่านั่งเต็งขะหลำ เต็ง อีหยังล่ะ
ขะหลี
ขะหลีบ่ เออ เจ้าของซื่อๆ
โอ้โห
ออกมาโพสต์ มาชม มาแชร์ ซอยแหน่ เพิ่นว่า สิบ่ได้โพสต์ดูๆ จนหมู่เจ้ารำคาญว่าซั่น ชัดเจนบ่
ก็คือบ่เอาเพลงนั้นนำแน่โลดคัน
เอาเพลงไหน
รำคาญก็บอกกันเด้อ เอา บ่เป็นหยังดอก คันเว้าปานนี้แล้วเนาะ
เอาแล้ว
เออ เฮาก็บ่เป็นคนใจจืดใจดำปานนั้น
มื้อนี้บ่เท่านั้น มื้อนี้เดินทางไปที่บ้านของพี่แดงจิตรกร เจ้าของผลงานเพลงเพิ่นเฮ็ดไว้ดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ เดินทางไปขอพรจังซี่แหม เดินทางไปขอพรครูบาอาจารย์ ถือว่าเป็นครูเพลงอีกผู้หนึ่ง
โอ้ เห็นเพิ่นโพสต์แล้ว แสดงว่าได้เบอร์โทรได้ที่อยู่แล้วแม่นบ่นี่
นี่ล่ะเป็นหยังเสน่ห์ของบอสโจอีกอย่างหนึ่งฮู้บ่
เออ
ลาวเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเด้พ่อใหญ่ โอ้ ลาวเป็นคน แม่นอีหลี คือว่าบ้านเฮาว่าฮู้จักความจังซี่แหม สิเข้าออกบ้านเพิ่นนี่มีการขออนุญาต
อ๋อ ก็ต้องขอตัว
เออ มันคือไกลกันกับพ่อใหญ่คำผานแถวบ้านนี้
ไป <laughs> บ่อย ก็ไปก็ขอคือกัน ก็ขอบอสคือกัน
บ่
เออ นั่นล่ะ ก็โอ้ย
ขอในใจ บางเทื่อขอในใจแม่นบ่
เออ การเข้าใจแล้วล่ะบอส คันว่าจังซั่นเนาะ
เข้าใจไป
เออ เข้าใจแล้ว
ชัดเจนแล้วแม่นบ่
ก็มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ก็เป็นปากเป็นเสียงซอยลาวแหน่ เลโตนซาดลาว เออ อันลาวก็อยากร้อง อยากร้องดอก อันว่าเสียงเจ้าของบ่ดีปานใดก็อยากร้อง อยากร้อง อัน
เสียงบ่ดีจังใด ตั้งแต่อาจารย์ตกข่าวอีกแล้ว อาจารย์สลาคุณวุฒิพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ อาจารย์สลาคุณวุฒิยังว่าม่วนเด้ บอสโจร้องเพลงนี่ม่วน
นักแต่งเพลงศิลปินแห่งชาติพุ้นตัวนั้น
บ่ธรรมดา อาจารย์สลาคุณวุฒิ
ว่าจังใดว่าจังซั่น
เอ้า เพิ่นได้ฟังแล้ว เพิ่นชื่นชมบอสโจ คือว่านี่ล่ะ ถือว่าเป็นจังใดล่ะ
อย่าบอกเด้อว่าส่งอันตัวอย่างเพลงไปให้ครูสลาฟังพุ้นน่ะ
อ้าว สิธรรมดาติเนาะ
ฮะ
ลาวเป็นผู้กว้างขวางเด้ บอสโจ คือจังว่าลาวลาวฮู้จักคนทุกระดับชั้นเด้
เข้าใจอยู่ เออ ฮู้จักเบิด แต่คนน้อยคนใหญ่พุ้นล่ะ เพิ่นครบเบิด เออ แต่ว่าอันถามเพิ่นบ่ ถามครูสลาบ่ เพิ่นเกรงใจบ่ซั่นเนาะ
โอ้
แต่ว่าเพลงนี่ม่วนแท้ เพลงนี่
เอาจังใดเจ้าก็สิอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับบอสโจว่าซั่นเถาะ
ก็ได้นำกูนี่ล่ะ ยอดวิวก็ได้ ปล่อยออกมาเพลงไหนจบเท่จบบ่เท่กับกูนี่แหละ เข้าไปฟังให้ตลอด เทื่อละ 200 300 กับบักผานนี่แหละ
เอ้า แล้วเป็นจังใด หลายๆ คนว่าจังใด รอ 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 เพิ่นว่า รอ รอ รอ
ก็ขอให้ปังๆ นั่นล่ะบอส เออ จังใดข่อยก็เชียร์เจ้าคือเก่านั่นล่ะ บ่แม่นหยังดอก น้องลูกน้ำลาวฝากมา
ว่า
ยัดคักๆ เนี่ย พยาผาน ยัดคักๆ เนี่ย บ่มีผู้ใดกล้าว่าให้ลาวเด้ เออ เจ้าเป็นตัวแทนตัวข่อย ยัดให้คักๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้กูใกล้สิได้เป็นตัวแทนบ้านฉิวแล้ว เออ เพิ่นส่งเสื้อมาให้แล้ว แม่นว่าตัวแทนบ้านฉิว
เห็นน้องลูกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นส่งนี่มาให้แล้ว ส่งรูปมาให้แล้ว คือว่ากำลังเตรียม
แต่ว่าลาวขิวอีหลี
ฮะ
น้องลูกน้ำลาวขิวแฮงอีหลี ขิวบอสโจ
ลาวปากว่าขิวซื่อๆ บัดพ้อแนวแซ่บ พ้อแนวมักของบอสโจว่าซั่น ลาว
เออ ขนไปให้เขาติ
เออ
เอา คือบอกจังซั่นเนาะ น้องลูกน้ำก็ได้ บัดงวดก่อนเฮาเอาสอบเข้าไปให้แหม โอ้ย คันข่อยรู้จักว่าจะเอาสอบเข้าไปเด้อ พยาผานพะนะ ข่อยว่าสิบอกเจ้าอยู่ เฮ็ดเป็นพวงมาลัยคล้องคอเลยแหมพะนะ คล้องจังได๋ ลูกน้ำแต่สอบหนึ่งก็ 50 โลพุ้น เออ นั่นล่ะ
เอา มื้ออื่นอย่าลืม มื้ออื่นอย่าลืม เพิ่นว่า บอสโจเพิ่นว่า ห้ามทำเป็นลืม เพิ่นว่า ใครทำลืม เดี๋ยวจับทำหมันทุกคนว่าซั่น ฮักน้องได้สองเมา มื้ออื่นเด้อพี่น้อง
เวอร์ชันบอสโจพี่น้อง
ทางช่องยูทูบสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้อง
เวลาเดิม
ปล่อย 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา แล้วมารอจับตาว่าบอสโจสิหน้าลาบ่ ปล่อยออกมา 1 ชั่วโมงแรกจะได้ยอดวิวเท่าไหร่พ่อใหญ่
ได้หลายปานใดก็อย่าสมน้ำหน้าเราเด้อ
ฮะ
<laughs> เอาจังซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่น 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา
ค่ะ
ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ฮักน้องได้สองเมา
ค่ะ
ก็รอติดตามในเวอร์ชันของบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศา ผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เอฟซีแฟนคลับฝากมานำเด้อบอส
ว่า
เพลงนั้นนำแน่เด้อบอส
เพลงใด
สักกะว่าหน้าหนาว สาวนอนเล่นนั่นแหม
เอา อย่าเพิ่มไปกดดันลาวหลายเพลงหลาย
เอาบอกกันได้เล่นแล้ว หลายๆ คนว่ามันม่วนเพลงนี้ สักกะว่าหน้าหนาวนี่ เอาจังซั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็จากลาลาจากไปแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง ยังคิดฮอดคิดถึง คำเว้าใดคำพูดใดที่มันบ่ดีบ่งามเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นการเว้านัวหัวม่วน เว้าหยอกลาวซื่อๆ ดอกบอสนั่น ที่จริงแล้วก็เชียร์ลาวอยู่ตลอดนั่นล่ะ แม่นบ่ม่วนปานใดก็เชียร์น้อยๆ เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกนำออกนี่ ออกดูคักเป็นเพลงนี่ล่ะ บอสโจนี่